โอ้ยสวยมาก โอ้ย วันนี้วันนี้คือห้องนี้เลยโต๊ะนี้เลยเวลามีงานสังสรรค์ในบ้านปาร์ตี้เล็กๆล่าสุดคือวันเกิดพี่นพจำได้ไหมคะ
ค่ะแม่ ค่ะ
โต๊ะเราเนี่ย เอากรอบรูปมาวางมีเทียน แล้วก็มีดอกไม้ปลอมเพราะว่าเราอะจัดดอกไม้ไม่เป็น
อืม ค่ะ
โต๊ะที่มีดอกไม้อ่ะคือมันจะสวย มากๆที่ชอบที่สุดเลยนะคือที่ที่โรงแรม Four Seasons ที่ที่ฝรั่งเศสค่ะจอร์จแซง
จอแซงปารีส
เขาเป็นที่สุดของการจัดดอกไม้มันดูเป็นเหมือนสปีชีส์อยู่ด้วยกันคือเขาจะไม่เขาจะไม่ mix คือว้าวทุกครั้งนะคะก็เลยรู้สึกว่า เราชื่นชมแต่เรารู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมมากๆอย่างเงี้ย
ไม่ไกลไม่ไกลกันเอื้อมคุณดาวแน่นอน
สารภาพว่าไปซื้อหนังสือจัดดอกไม้มาด้วยอะที่ไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนแค่ซื้อดอกไม้ก็ซื้อไม่เป็นแล้วอะค่ะอย่างเนี้ย
ค่ะ
ดอกนี้เรียกว่าไฮยาซิน
อะไรนะ
ไฮยาซิน
ไฮยา
ไฮยา
ไฮ
ซิน
ซิน
ยาซินหอมหอมเป็นพิเศษ
มากที่สุด
อ่ะอันนี้ไม่ยากแล้วนี่ก็คือดอกกุหลาบ
กุหลาบ
กุหลาบวันวาเลนไทน์ที่แบบก้านยาวๆใช่
การ
ใช
ไหมอันอันนั้นคือ
ยาวๆ
่
ดอกที่ไหนอะคะ
เอ่อปลูกที่เอกวาดอร์ค่ะ
อือหือ
ปลูกที่เอลกวาดอร์แล้วโต
เอกวาดอ
มิส
โตที่โต
ร์
เอกวาดอร์
ที่ไหนคะ แล้วอันนี้คือที่ไหนอะคะ
อันนี้ของคุณหมิงจีนค่ะ
เอาเหรอ
ใช่นี่จีน
แล้วอย่างอันนี้อันนี้ก็คือจากคุณหมิงเหมือนกัน
คุณหมิงเหมือนกันค่ะนี่ก็คุณหมิง
มันมีชื่อพันธุ์ไหมอะคะดอกกุหลาบ
จริงๆมีนะคะแต่ว่าแบบมันเยอะแบบเยอะเป็นร้อยร้อยพันใช่ค่ะ
เยอะมาก แต่แค่นี้ก็คือยาวที่สวยแล้ว
ใช่
แล้วอย่างนี้ประมาณดอกเท่าไหร่อะคะ
ตกดอกละประมาณไม่เกินห้าสิบบาท
แรงมาก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกเท่าไหร่คะ คือก็เลยคิดว่าเวลามีงานก็อยากจะแบบว่าใช้ดอก
ค่ะ
challenge myself อยากใช้อยากใช้ดอกไม้สดทำก็เชิญ
สวยๆอืม
นี่
อาจารย์มาอีกหลักหนึ่งหลักสูตรเมื่อเมื่อวันก่อนเราเราถวายพระ
อ่ะ ค่ะ
และถวายรัชกาลที่ห้าแล้ว
ไปแล้ว
วันนี้ก็เปลี่ยนโหมดเป็น
อืม
ปารีส
ปาร์ตี้ป่ะ
พอดี
ทางเราถนัด
มันเหมือนกับสร้างมูดสร้างอารมณ์สร้างความสุขให้
ค่ะ
ใช่
กับแขกที่มาร่วมงานได้อันนี้
แขกมาถึงก็จะรู้สึกแบบอืมต้อนรับใช
สดชื่นรื่นรม่
แล้วนี่คืออะไรแล้วนี่คืออะไรคะนี่คืออะไรยังไงนี่คือคอนเซปต์อะไร
ตอนแรกที่คุณดาวส่งรูปมาก็คิดว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นการจัดดอกไม้แบบไหนที่แบบ
อืม
ข้อแรกเลยคือเวลามีงานคุณดาวต้องไม่เสียเวลาที่จะอยู่กับนางแบบทั้งวันทั้งคืนเพื่อที่จะให้โต๊ะออกมา
ก็คือเอาแบบง่ายและเร็ว
ใช่ง่ายและเร็วแต่เทคนิคของมันก็คือการเลือกภาชนะด้วยความแก้วมันก็จะทำให้เหมือนโต๊ะดูแบบมีความแวววาวอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรูหรา โอเค อากาศ
เริ่มค่ะ
เราเริ่มไหมครับ
เริ่มค่ะเริ่มอันดับแรกเหมือนเดิมดูดอกไม้เราดู
ค่ะ
แล้ว
ดอกไม้เราวันนี้
ทำวันนี้เราเลือกสีแบบกำๆมาคือให้ดูมีความสดชื่น
อืม ค่ะ ใช่ดูมีความสดชื่นดูมีความเป็นคุณดาวที่ดูแบบ มีความแฟชั่นแต่หวานแบบ
ปัชชี่ปัชชี่
อืมอ๋อเราเป็นอย่างนั้นเหรอคะอ๋อเราเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
นี้
ตายแล้ว
ดาวหวานนะคะ
แล้วก็
คิดว่าคุณเข้าใจผิดนะคะ <laughs> มีความซ่าด้วยค่ะอีก
มีความซ่าเลยค่ะ
โอเคแล้วก็ดอกไม้ที่หลักของเราอะค่ะที่ต้องใส่ก่อนคือใส่ไฮยาซินก่อนเพราะว่าเราเหมือนเขาเรียกว่าเป็นการวางตำแหน่งใช่ค่ะในทั้งหมดเนี่ยเป็นกุหลาบแต่เราจะเลือก
เพราะ พระเอก
อ๋อไอซีเข้าใ
ดอกไม้มาชนิดหนึ่งที่ต่างเพราะ
เป็นไฮ
จ
ฉะนั้นเนี่ย
ไลท์
การที่เราปักเขาก่อนนะคะมันจะทำให้ทำงานง่ายอันดับแรกก็คือคุณดาวก็วางแจกันเรียงแล้วก็ใส่น้ำคือถ้าเรายังแบบไม่โปรพอให้เราใส่เกินครึ่งขึ้นมาดีกว่า
อ่ะ ไม่งั้นดอกไม้ไม่โดนน้ำ
ให้มั่นใจ ใช่ให้มั่นใจว่านางโดนน้ำ
อ๋อกลัวว่า
มันมีทิปที่แบบใส่น้ำตาลทรายใส่
ตาลเออ
เออ
เครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
เป็นไหมฮะ
ช่วยไหม
ปัจจุบันไม่ได้ช่วยมากเพราะว่า เขาพัฒนามาให้มันแข็งแรงขึ้นแล้ว
พัฒนาพันธุ์
อ
อะค่ะใช่ค่ะ
ืม
น้องคนนี้ต้องเป็นญาติกับทิวลิปแน่เลยอะใช่ไหม
คุณดาวก็ตัด อย่างนี้เลยค่ะคุณดาวค่ะ
อ๋อสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็แบ่งกระจายไปเลยสักจริงๆหกเจ็ดดอกก็พอ
ทำสิคะลูก
น่ากินมากเลยค่ะแม่
โอเคถือ
ประมาณนี้อันขออีกอัน
ดิฉันว่าของคุณบ๊อบติดกันไปทำไมสองอันคะ
เอาก็ก็ทางนี้มีแขกด้วยค่ะ <laughs> ทางนี้มีแขกนั่งด้วยค่ะ
โอเคสวยงามนะคะเห็นไหมกระจายกระจายนาง
อ่า
โอเค
ไปอ่ะต่อไปเป็นกุหลาบ จะเป็นสีส้มหรือว่าสีชมพูเข้มก็ได้ค่ะทีนี้เฉลี่ยเลยค่ะกระจายแต่ว่าเทคนิคการใส่ครั้งนี้ของนางก็คือต้องให้คอนางอยู่ตรงนี้พอดี
อ๋อปักตรงคอของแก้วพอดีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ไม่ไม่ให้นางแบบลอยขึ้นมา
มันมีความลุ้นว่าเราจะกะพอดีหรือไม่พอดีเหมือนกันนะคะ
ใช
จริ่งค่ะแม่ แล้วหนูก็ ไม่พอดีสักครั้ง
นี่เลย
นี่
สวยงาม ยากไหมคะคุณดาวไม่ยากเนาะ
ไม่ยากเลยถ้าเกิดเรารู้เทคนิคเนี่ยมันไม่ได้ยากแต่ว่าเพราะคุณไอซ์เตรียมดอกไม้มาให้เราหมดไงคะ
ไม่ยากเลย ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็จัดไปให
อ๋ออันเล็กก็ได้เหรอครับ
สวยใช่ค่ะพี่บ๊อบได้หมด
้ นี่สวยไหมคะนี่พอดีไหม
สวยค่ะ เลิศค่ะ
มาถึงดาวนะคะ
สวยค่ะอันนั้นสวยอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้คืออย่างอย่างละหนึ่งดอกเท่านั้น
ค่ะใช่
ลูกค่ะ
ค่ะแม่
ห้ามคงเครงค่ะดอกไม้ต้องอยู่บนปาก
ตายแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นี่ จริงๆถ้าเกิดสมมติวางจานนะคะคุณดาวสมมติเราต้องการดึงให้ห้องเนี้ยรู้สึกแบบ สีชมพูขึ้นนะคะก็ตัด
ค่ะ
อ๋อก็ก็
ดอกชมพูวาง
อ๋อ
วางบนจานหมดเลยใช่ค่ะ
วางบนจานได้เลย แต่ดอกไม้อันนี้ก็คือปักของ
สวย
ทางฉันต้องส้มแล้ววะ
ตลาด
ๆใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจากเมืองนอกหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็ทุกประเทศลงที่ปากคลองอะค่ะ
ทุกประเทศอ๋อ
ใช่
เลิศ
คุณดาวตัดคอกุหลาบอย่างนี้ก็ได้นะคะตัดคออย่างนี้ฟึบ
อ๋อทำไงอ่ะอ๋อ
อุ้ยเสียดายอ่ะ
วางไง
นี่วางได้เลย
นี่ ไม่เสียดายค่ะไม่เสียดายค่ะ
ไม่เสียดายค่ะเพื่อความงาม วางเป็นกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ต้องหมด
ไม่ต้องหมด
ใช่
แต่มีคนอยากเอากลับบ้านอะสิ
นี่ ของพี่ก้าวสวยค่ะ
พี่อันนี้พอทราบค่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆอ่ะคือมันก็ไม่ได้ ไม่พอ
ไม่ได้ยากจริงๆไม่ได้ยาก
คือไม่มีกำลังใจไม่มีความตั้งใจมันก็ดูไม่ไม่ดูไม่ยากคือเราอาจจะ
เออใช่
สนุกเนาะ
สนุกสนุกแล้วก็
จริงแม่สนุกจริง
แล้วมันทำให้ห้องเนี้ย สวยเราเชื่อว่าถ้าเกิดคราวหน้ามีแขกมาก็จะต้องว้าวแล้วเราก็ไม่ต้องไปเปลืองกับอุปกรณ์ตกแต่งอย่างชนิดอื่นด้วยต่างๆนานา
ว้าว ใช่ค่ะ หรือว่าสมมติว่าคุณดาวแบบต้องวางอาหารเรา move ทุกอย่างจับเป็นกรุ๊ปได้หมดเลยนะคะ
อ๋อจะเป็น
อันไหนลองไหนลองจัดเป็นจัด
อ่า
มา
เป็นกรุ๊ปนะคะ
เราก็เอ่อมีถาดของเราเป็นเมน
ค่ะ
ดึงเข้ามาเลยค่ะ
อ๋อทุกอย่างอยู่ที่ถาดไว้ก่อน
อยู่รอบๆค่ะเป็นกรุ๊ปใช่
Center
grouping
เป็น grouping ให้เขาอย่างนี้ค่ะ
grouping แล้วถ้าเรามีเอ่อเทียนก็สามารถวาง
สวยๆใช่ค่ะวางแทรกได้เลยเพราะว่าเทียนเขาก็จะเล่นกับเครื่องแก้ว
ตรงนี้ได้
โต๊ะก็จะดูวุบวับวุบวับ
เราเชื่อว่า คุณผู้ชมที่ดูอยู่อ่ะเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ
มันไม่
มัน
มันมัน
ยากเนอะ
ไม่ยากมันทำได
ทำได้แล้วทำได้แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าทำไม่ได้อ่ะก็ให้ไลน์มาที่
้
October Flower
จริง
แต่ทำได้ทำได้
ถ่ายรูป ถ่ายรูปห้องมาว่าจะคุณจะจัดงานอะไรจะถวายใครจะเอาไปให้ใครคุณไอ้ก็จะแบบดีไซน์
ถ่ายรูปห้อง
ๆดีไซน์ให้
ให้หมดเลยใช่แล้วก็ทุกเทศกาลค่ะ
ใช่
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณม
สวย
ขอบคุณเหมือนกัน
ากๆขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณ
ดีใจมากๆ
เลยค่
พี่กัน
ดีใจมากๆดีใจมาก
ะ สวยด้วยเร็วด้วยอ่ะ
สวยด้วยเร็วด้วย
Thank you มากนะคะขอบคุณมากครับ
ๆชี
เชียร์
มาค่ะ
ชีนะคะ
ค่ะเชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะ
เชียร์นะคะ
หมดแก้วค่ะ
หมดแก้วนะคะหมดแก้วค่ะ
เหมือนกัน
ไม่ใช่ค่ะ